สวัสดีครับผมพบกับผมหนึ่งนะครับ วันนี้อยู่กับเกม ROV นะครับผม ก็จะมาไต่อันดับกันสักหน่อยนะครับ ตอนนี้อยู่ Controller นะครับ 15 ดาวนั่นเองนะครับ ก็มาเลยดีกว่านะครับผม มาดูว่าเราจะได้เล่นตำแหน่งที่เราต้องการเล่นหรือเปล่านะครับ มา เราขอเลือก fighter ไม่ใช่ fighter ที เราขอเลือก offlane นะครับ โอเค ตัวที่ offlane ที่เราเล่นนะครับ เราจะจัดมาเลยเอา ขอแบนซาต้าดีกว่านะฮะ ป่าเราต้องขอไป เราไม่อยากขอก่อนเลยเพราะว่า เราจะโดนเขา เอาตัวแก้ทางมานะฮะ เพราะตัวเราตัวแก้ทางมันเยอะเกินนะครับ เมดเอาไปเลยเมด เอาขอให้ก็ได้เอา นั่น ถ้าเราเดินโดนพวกอเลสเตอร์พวก อะไรล่ะ ตัวที่แก้ทางตัวแม็กนี่มันมีหลายตัวอยู่นะครับ ผมไต่แรงขึ้นมา แรงนี้ได้ก็เพราะตัวแม็กนี่นะฮะ เราก็เลยจัดแม็กโชว์สักหน่อย ไม่รู้ว่าจะได้โชว์หรือเปล่านะ จะชนะหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ รูนผม ใส่เจาะก่อร้อยนะครับ ผมจะใส่ไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเขาหรอกนะฮะ ผมจะใส่สาย damage ไปเลยนะครับ นี่ใส่เซตนี้เลย เซตที่มาแรงที่สุดนะครับ ไม่ได้บอกว่าใส่ชุดนี้มันจะดีนะครับ คือผมเล่นแบบเบิร์ดเดียวต้องหายนะครับ ถ้าของ มีนิดๆหน่อยๆ2ชิ้น3ชิ้นนี่คือทีเดียวหายเลยนะครับ เท่าไหร่นะ ผมก็ เหมือนจะอยู่ในอันดับหนึ่งของจังหวัดในอาทิตย์นี้นะครับ ก็เลยขึ้นสีเขียวขึ้นมา กลมๆสีเขียวข้างบนนะครับ ของสัปดาห์นะครับ ก็มา carry น่าจะไปทางมังกรนะ น่าจะดีกว่านะ carry เราไม่เป็นไรเรา มี ulti ของแม็กนี่ก็ถึงตัวเราจะไม่ไปก็จะสามารถ ได้ assist มาด้วยนะครับ เป็นตัวที่ จัดได้ว่าโกงเลยนะครับผมว่า สำหรับตัวแม็ก แต่ก็ขึ้นอยู่กับคนเล่นด้วยนะฮะ บางทีก็พุ่งเข้าไปแจกก็มีนะ ตัวผมนี่แหละ ไม่ใช่คนอื่นหรอก เหมือนอเลนนี่ เราเหาะๆไปอยู่มันโดดขี่หัวเราปุ๊บ หยุดเราไว้ได้ด้วยนะครับ อันตรายเลยนะ นั่น สู้เลนเราจะสู้เลนลำบากนะครับ ถ้าเป็นตัวนี้นะ แต่ถ้าเป็นตัวอื่นก็ สู้เลนได้ง่ายอยู่ แต่เป็นตัวที่ไว้เก็บพวกเลือดน้อยๆ พวกช่วยเวลาไฟใหญ่ๆพอช่วยได้อยู่ นิดๆหน่อยๆ หรือไม่ก็พวกแครี่ พุ่งเสียบอย่างเดียว ถ้าเข้าไม่ดูจังหวะก็ เหมือนเข้าไปแจกนะตัวนี้ ขอกลับบ้านก่อน โอ้โห เลือดน่ากินวะ เมด ไม่เมดก็ support เอา sup เอา sup โอ้ย ลงเครื่อง ลงเครื่อง น่าจะเอา carry นะเมื่อกี้นี้ เห็นไหมว่าเราไม่ได้เข้า เราเข้าไม่ได้แต่เราได้ assist มา1ตัว เป็นตัวที่เก็บ MVP ได้ง่ายด้วยนะครับ ผมไม่ใช่ไอ้พวกสายเกรียนด้วยก็คือ ลง ROV ก็จะไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะ มันจะไปเรื่อยๆเหมือนเกมโปเกสกาเนี่ยนะ กลับบ้านเตรียมพุ่ง เขาจะไฟกันไหมเอ่ย 6 5 4 3 โอ้โห มันถอย <laughs> มันถอย ไม่ได้พุ่งแล้ว เวลาเขาเข้าไฟค่อยพุ่งนะครับสำหรับตัวนี้ หรือไม่ก็ไล่เก็บตัวที่มันเลือดน้อยๆนะ แต่ถ้าเราพุ่งไปตอนนี้นะยังไงก็ตาย ไม่รู้ด้วยว่าจะฆ่าได้หรือเปล่านะ แต่เป็นตัวที่เอาไว้ไต่แรงได้ดีมากนะครับ ผมว่านะ ในมุมมองผมนะ เพราะผมก็เล่นพวกสายไฟเตอร์สายแท้งอยู่แล้วนะ เอา เก็บสิครับ เก็บสิครับ อู้ เพื่อนไม่ตามเท่าไหร่เว้ย แต่ก็ยังเก็บได้2ตัวนะครับ ถ้าเพื่อนตามตั้งแต่แรก ไอเนี่ย ไอซับเนี่ย ถ้ามันอยู่กับ carry เมื่อกี้นะ ได้เมื่อกี้ sup มันไม่มุดตามเราไง ถ้า sup มันอยู่ด้วยเมื่อกี้ก็ carry ก็จะเก็บ น่าจะเก็บได้หมดนะ แล้วก็เคลียร์ไปเรื่อยๆครับ ตาม step อย่าเข้าอะไรให้มันลึกเกินไปนะ นอกจากเราคิดว่ามั่นใจเข้าไปแล้วเราเก็บได้จริงๆเราค่อยเข้านะครับ แต่เหมือนอย่างว่าตัวนี้คือถ้าเก็บ เข้าไปแล้วเก็บไม่ได้คือเราก็ ตายนะ อาศัยว่าเราเข้าไปแล้วเราจะเก็บได้ เก็บ carry ครับ ไม่ได้ครับ มันเข้าบ้าน เข้าบ้านไปปุ๊บถึงเราเก็บได้เราก็ตายอยู่ดี ก็ลองดูว่ามันจะคุ้มหรือเปล่า ถ้าไม่คุ้มเราก็ไม่เข้าครับ ไม่จำเป็นต้องไปเสี่ยงอะไรขนาดนั้น เพราะว่า ดูๆแล้วเหมือนเกมเราจะนำอยู่นิดหน่อยนะครับ ถ้าไม่ไปพลาดตอนจบเราน่าจะเก็บได้ชนะนะครับ น่าจะเก็บดาวได้อยู่นะครับ ไม่จำเป็นต้องเข้าลึกครับ ไล่เก็บป้อม ไล่เก็บ ตัวนิดๆหน่อยๆนะ เราต้องดูแครี่ไปด้วยนะครับ เผื่อป่าเข้ามาล้วงนะ ไม่มีตัวที่เก็บได้เราก็ไม่เข้า แล้วก็กลับไปดูเลนเราดีกว่า เดี๋ยวค่อยพุ่งมาก็ได้เพราะว่าเรามี skill พุ่งอยู่นะครับ เหมือนม้าเขาก็จะไม่เท่าไหร่นะ เราจะ เก็บ mage สักหน่อย เอา mage โดนเก็บไปแล้ว แต่เราก็เก็บป้อมได้นะครับ ไม่ต้องตามขนาดนั้นท่าน เก็บป้อมดีกว่า แครี่เราเป็นงานด้วยนะครับ เหมือนอย่างที่บอกครับ เกมนี้มันไม่ใช่เกมที่จะต้องเล่นคนเดียวนะครับ มันเป็นเกมเล่นเป็นทีมนะ เข้าไม่ได้ก็ถอย เข้าไปก็ตายอยู่ดี เก็บ ได้3ตัวเมื่อกี้ ก็มาเรื่อยๆ เก็บมังกรได้เก็บครับ เก็บดักได้เก็บเลย เราแค่ยืนขู่เข้าไปเฉยๆ ปืด เราพุ่ง carry นะครับ ไม่เลือดน้อยก็ carry นะครับ ตัวที่เราจะพุ่งนะครับ เราไม่รอดแล้ว ก็ให้ป่าเราเก็บ Dark Slayer ไปก่อน ปึ๊บ ได้แล้ว Dark ในช่วงนี้ก็ ไม่ได้ถือว่าดีอะไรมากมายนะ ต้อง Dark ตอนที่มันเปลี่ยนเวลานะครับ มันจะตีป้อมแรงมากนะครับ Dark ในช่วงนี้ก็ เก็บได้ก็เก็บไปก่อนนะครับ ดีกว่าให้ศัตรูเก็บนะครับผม มา น่าเก็บจริงว่ะ แต่เข้าไปมันก็คงวิ่งเข้าป้อมใหญ่แล้วพุ่งเข้าไปก็ตายฟรีนะครับ จริงๆเราน่าจะพุ่งนะเมื่อกี้ กดเข้าไปเฉยๆ เราเอาป้อมดีกว่า กดไว้หลอกล่อมัน ให้มันวิ่งเข้าป้อม เราก็เก็บป้อมไว้ ดูซับจริงๆซับน่าจะไปไว้กันนะ แต่ซับไม่อยู่กัน จบได้จบเลยครับ จบได้จบเลย เอื้อ ป้อมตีเรา เราตาย <laughs> โอเคไม่เป็นไรครับ ถือว่าเก็บป้อมได้ครับผม สวยงาม อันดับของเราอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย ก็ไม่น่าจะสูงนะ เพราะว่าเกมนี้เล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ยังถือว่าไม่กล้าเข้าเท่าไหร่นะ ตัวนี้เป็นตัวที่กล้าพุ่งกล้าเข้านะครับ โอ้โห อันดับสุดท้ายเลย ชนะต่อเนื่อง 7 ครั้งนะครับ ถ้าจะเอา MVP จริงๆก็จะเล่นอีกแบบหนึ่งนะ MVP แต่คือ จะยังไงล่ะ ถ้าเราได้ MVP เราก็จะกดเวลาเขาพุ่งเข้าปุ๊บ เข้าไฟเราก็กดปุ๊บ เราก็จะได้ assist แล้วก็พุ่งเข้าไป จะพุ่งหรือไม่พุ่งก็ได้ เราก็จะได้ assist มา นี่เราได้ assist ไปตั้ง 10 ตัวนะครับ ทั้งที่เราเป็นยืนเลนนะครับผม เราฆ่าไม่ได้ด้วย แล้วก็เพื่อนก็เล่นดีด้วยครับ ต้องชมเพื่อนเลยครับว่าเพื่อนเล่นดีมากนะครับ เกมนี้นะครับผม โอเคครับ ก็อันดับ 5 นะ สุดท้ายเลยนะ ก็ 8.0 นะครับ ประมาณนี้นะครับผม ก็อันดับ เดี๋ยว ตอนนี้ก็เก็บขึ้นมาได้ 16 ดาวนะครับ จะให้ดูสักหน่อยปุ๊บ อันดับหนึ่งของเพื่อนนะครับ เพื่อนก็คนเล่นก็มีอยู่ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ ก็อยู่ในระดับ ประมาณนี้นะครับ เพื่อนที่เล่นจริงๆก็มีไม่ค่อยเยอะนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ หลับฝันดีครับผม